ก็ ธีมก่อนนะฮะธีมมันก็เป็น Gatsby นะครับแล้วคอนเซ็ปต์ของมันก็คือความยั่งยืนของหนังไทยที่จะก้าวต่อไป
อือฮึ
ครับ โดยที่
ของการก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน
ครับ ครับ
ทำไมเราถึงจบที่คอนเซปต์นี้ครับพี่
คือ หลังจาก ที่เราผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ไอ้เรื่องโควิดเองหรืออะไร <coughs> ตรงนี้เนี่ย มันถึงเป็นช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนผ่านระหว่าง สิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเราหลายๆอย่าง รวมทั้งเทคโนโลยีที่มันกำลังเข้ามาใหม่ๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ของคนยุคนี้และอุตสาหกรรมแล้วก็คนรุ่นใหม่ๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการจุดเชื่อม ของคนรุ่นที่ มีเทคโนโลยีระดับหนึ่งกับเทคโนโลยีที่มันก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการ สอดประสานกันยังไงให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันไปต่อไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน
อย่างการจัดการการขับเคลื่อนของวงการอุตสาหกรรมอะค่ะยุคเนี้ยกับยุค ก่อนๆมันแตกต่างยังไงแล้วเราสามารถขับเคลื่อนมันให้ดีกว่าเดิมได้ยังไงบ้าง
มันมีสองด้านแล้วกันนะฮะด้านหนึ่งเนี่ยผมว่า ในเรื่องของเทคโนโลยีมันก็เข้ามาทำให้เรา เข้าใจอะไรง่ายขึ้นเร็วขึ้นและทำให้มันดีขึ้นได้ นะครับไอ้ตรงนี้มันก็เป็นตัวทำลายเหมือนกันแต่ก่อนมัน สามารถที่จะทำอะไรด้วย ระยะเวลาเนี่ยที่มันยาวหน่อยได้แต่ตอนนี้ มันมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับมันไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ แบบ long form อย่างเดียวตอนนี้มันมีเทคโนโลยีที่ ทุกคนสามารถที่จะเป็นผู้กำกับได้เป็นคนเล่าเรื่องได้เป็นนักข่าวได้คอนเทนต์ที่มันเกิดขึ้นบนโลกนี้เนี่ย มันเยอะมากทุกวันที่มันออกมาเนี่ยอย่างเมืองไทยเราเอาเท่าที่เราทราบกันคือมีประมาณ9ล้าน creator ที่ทำคอนเทนต์ออกมาทุกวัน นะอันนี้มันก็ทำให้ สิ่งที่ เราเป็นเป้านิ่งแล้วกันว่าเราต้องเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถต้อง คอนเทนต์ที่ต้องเข้าไปดูที่โรงภาพยนตร์เสร็จแล้วค่อยไปดูในส่วนอื่นต่อเนี่ย มันก็เลยต้องมีความที่มันพิเศษ กว่าคอนเทนต์อย่างอื่นยังไง
อืม
อันนี้ คือความที่มันค่อนข้างที่จะ ยากเหมือนกัน
พูดถึงเกณฑ์การตัดสินค่ะปีที่แล้วมี54เรื่อง
ครับ
ที่เข้าฉาย
ครับ
เกณฑ์การตัดสินปีนี้มันยากขึ้นไหม
นี้ต้องให้ทางพี่
ถามคณะกรรมการเลย
คณะ
โดนัท
ค่ะ
กรรมการ
ตอบให้
พี่โด
โดนัทจะดูในส่วนของเป็นตัวแทนของสมาคมนักแสดงแห่งประเทศไทยนะคะ จริงๆเราก็จะเขาจะแบ่งกรรมการออกเป็นตามสายค่อนข้างชัดเจน ของเราเนี่ยก็จะได้โหวตในส่วนของนักแสดงบทภาพยนตร์แล้วก็ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยม ซึ่งโดนัทมองว่าปีนี้และปีที่แล้วค่ะอุตสาหกรรมเนี่ย อุตสาหกรรมหนังในบ้านเราอ่ะ มันโตมาก มันมีหนังเยอะมากกว่าที่มันเคยเป็นมา แล้วก็มีความหลากหลาย มีทั้งหนังที่ถูกผลิตโดยแบบผู้กำกับนอกกระแสสตูดิโอเล็กๆ แล้วก็มีหนังใหญ่ แล้วก็อย่างปีนี้ค่ะเราก็มีภาพยนตร์ไทยที่ เข้าไปเฉียดรางวัลภาพยนตร์ต่างประเทศออสการ์ด้วยค่ะดังนั้นรู้สึกว่ามันเป็น2 ปีที่สนุกมากๆที่ได้เข้ามาทำงานตรงนี้เราได้เห็น ความการเติบโตของวงการภาพยนตร์แน่นอนว่าในส่วนของการตัดสินนะคะนักแสดงที่เล่นหนังที่เราได้ดูหลายปีอะอาจจะยากนิดหนึ่งอาจจะยากเพราะเราก็จะเริ่มมีแบบมีกฎเกณฑ์ที่ต้องวางไว้ให้เขาอะค่ะแต่ขณะเดียวกันรู้สึกว่ามันสนุกเพราะว่าเราได้เห็นทั้งนักแสดงที่แบบเป็นนักแสดงหนังที่เบอร์ใหญ่ไปเล่นหนังเล็กเห็นนักแสดงที่เกิดขึ้นใหม่เห็นนักแสดงเด็กแล้วก็เล่นดีมากรู้สึกว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์บ้านเราเนี่ยเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากๆ
อย่างที่พี่โดบอกว่าปีที่แล้วมันตกลง ตกลงในเรื่อง
โตค่ะโตปีที่แล้วกับปีนี้โตปีเนี้ยโตยิ่งกว่าปีที่แล้ว
โต โตโตในเรื่องของ คุณภาพหรือเม็ดเงิน
เออเม็ดเงินก็ด้วยวันนี้มีการแถลงข่าวไปนะคะว่าปีเนี้ย หนังไทย ปีที่แล้วสิหนังไทยเนี่ยทำเงินได้สูงเป็นประวัติศาสตร์เลยค่ะดังนั้นว่ามันพัฒนาหมดทั้งในส่วนของรายได้เนื้อหาแล้วก็ความหลากหลายมันมีหนังที่แบบหลากหลายขึ้นเยอะจริงๆแต่ก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีมันเหมือนมีแต่หนังที่ทำเฉพาะคนในเมืองแต่เดี๋ยวเนี้ยค่ะมันจะมีภาพยนตร์ที่แบบเล่าเรื่องจังหวัดอื่นๆในประเทศเรา อย่างหนังผีก็ไม่ใช่ค่ะผีหลอกกันเฉยๆแล้วค่ะมันจะมีแบบผีสั่นประสาทมีหนังผีที่เป็นเรื่องศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาซึ่งเราว่ามันทำให้การดูภาพยนตร์สนุกสนุกขึ้นมากๆ
จริงการที่หนังประสบความสำเร็จในระดับอินเตอร์มันมีผลกับการเอามาตัดสินรางวัลสุพรรณหงส์ในปีนี้ด้วยไหมครับ
ก็เอาจริงๆนะคะตรงนั้นก็รู้สึกว่าไม่ว่าหนังเรื่องไหนเล็กหรือใหญ่อะค่ะเราก็จะมีความเป็นกลางมากๆก็คืออย่างในส่วนที่เราดูแลเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ภาพยนตร์และนักแสดงเรื่องนั้นเนี่ยสามารถพาเราไปถึงจุดหมายที่เขาตั้งใจได้หรือเปล่า
เจาะไปที่หลานม่าปีนี้เข้าชิงถึง15สาขา จาก17เอง
หว่อง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะหลานม่า
คือผมว่าหลานม่าเขาพิสูจน์มา หลายๆเวที นะครับก่อนจะมาถึงเวทีของเราเนี่ย นะครับแล้วก็มันไม่ใช่แค่ในประเทศด้วย นะครับทั้งต่างประเทศ นะครับผมว่าคุณภาพของภาพยนตร์เองเนี่ย มันเป็นตัวตอบตัวมันเองว่าทำไมถึงมี15รางวัลนี้ในการเข้าชิงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า15รางวัลเนี่ยเขาจะได้ติดมือกลับไปทั้งหมดนะฮะมันก็มีคู่แข่งที่ผมว่าก็
ใช่
สูสีเยอะนะครับแล้วก็
ใช่
เหนื่อยฮะ ผมว่า โดนัทเหนื่อยมาในการคัดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า ไอ้5เรื่องที่เข้ามาเนี่ย ในความหลากหลายหนึ่งนะครับแล้วก็ การนำเสนอเนี่ยเดี๋ยวนี้มัน เก่งขึ้นกว่า ขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน
ใช่ใช่
นะฮะ นะครับแล้วก็ทำให้กรรมการค่อนข้างหนักใจนะฮะก็กลับมาหลานม่าเองเนี่ยผมว่า ตัวหลานม่าเองนอกจากตัว รายได้เนี่ยพิสูจน์ตัวเขาเองแล้วเนี่ยว่าสามารถที่จะ ถูกใจ ผู้ชนหมู่ mass นะครับแล้วก็ยังถูกคัดเลือก ไปถึงเป็นนอมินีที่ไปประกวดออสการ์ของประเทศไทยนะครับเข้าถึง15
อืม
เรื่องนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่ทำได้ขนาดนั้น
อืม
นะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าคนกรรมการเนี่ยที่เป็นกรรมการออสการ์เนี่ยไม่ใช่แค่คนที่อเมริกา นะครับก็จะเป็นกรรมการจากทั่วโลกที่เป็น member ของออสการ์ในการที่จะเลือกเข้าไปครับ
อย่างพี่โดนัทหนักใจไหมคะกับการลงครับ
อย่างปีที่แล้วอะค่ะก็มีต้องโหวตรอบสุดท้ายกันหลายรอบเพราะว่าเหมือนคะแนนมันไม่ขาดกัน ปีเนี้ยก็ มีประสบการณ์จากปีที่แล้วก็เลยจะแบบ ไม่โหวตเร็วจะชั่งใจก่อนมันก็จะมีเรื่องที่รู้สึกว่าอุ๊ยเรื่องนี้ดีจังเลยอะไรเราก็ต้องถอยกลับมาค่ะว่าเรารักบทเรารักหนังหรือเรารักนักแสดง เราก็ค่อยๆให้คะแนนไปแล้วก็เพราะนั้นว่าปีเนี้ยมันสนุกตรงที่มันมีความหลากหลายเยอะจริงๆแล้วก็ยังมี LGBTQ เข้ามาในโปรแกรมเยอะด้วยเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วอะค่ะก็รู้สึกว่า มันทำให้การทำงานอะสนุกนะว่ามันไม่ยากมันสนุกแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้ดูหนัง
อย่างปีนี้เห็นมีพิเศษขึ้นมีการโหวตให้ประชาชนในส่วนนี้ด้วย
ใช่ครับก็จริงๆปีนี้ก็เป็นปีต่อเนื่องนะครับ จาก ประมาณปีที่3นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ เปิดโหวตให้ ประชาชนทั่วไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโอเคอันไหนคือขวัญใจมหาชนแล้วกันนะครับว่าเขาชอบเรื่องไหนอาจจะ ถูกใจกรรมการหรือไม่ถูกใจกรรมการก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้นะครับ <laughs> ครับ
ไม่เป็นไร เราเปิดกว้าง
อา ครับ
แล้วก็เห็นว่าปีนี้ก็เปลี่ยนที่จัดด้วยเป็นปีแรกเลยค่ะ
ครับ
ทำไมถึงเป็นที่
คือเราก็พยายามที่จะทำให้ นอกจากกรรมการเนี่ยที่เราคัดสรรมาแล้วก็ไปขอให้มาช่วยนะครับ ให้มันมีความหลากหลายขึ้นนะครับแล้วก็มีความเป็นกลางขึ้นนะครับเป็นที่ยอมรับมากขึ้น เราก็พยายามทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับให้งาน มีความน่าเชื่อถือแล้วกันนะครับแล้วก็ให้มันสวยงามเป็นเพราะว่า รางวัลเนี้ยเป็นรางวัลแห่งชาตินะครับมันเป็นของประเทศไทยเป็นของคนไทยเราก็ไม่อยากให้มันดูไม่ดีนะครับก็เราตอนเนี้ยปีนี้ถ้า ได้รับเกียรตินะครับจาก One Bangkok เนี่ยให้ อนุเคราะห์เรื่องของสถานที่มาเราก็จะย้ายมาจัดที่นี่นะครับ
เมื่อกี้พี่โดนัทพูดถึงเรื่องของการที่เนื้อหาของหนังไทยมันมีความแตกต่างเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะมีภาพจำว่าหนังไทยที่จะไปอินเตอร์ได้คือหนังผีแนวสยองขวัญแต่ทุกวันนี้เองหลานม่าก็การันตีว่าหนังครอบครัวก็สามารถชนะใจผู้ชมจากทั่วโลกได้เหมือนกันมุมมองของพี่โดนัทเองเป็นยังไงบ้าง
อืม คือหนังปีเนี้ยค่ะมันมีหลายเรื่องอะที่แบบโดนัทดูแล้วเรา คนดูอะค่ะดูแล้วโดนัทเชื่อว่าเราจะหยุดคิดอะหรือเราแบบเซอร์ไพรส์กับเรื่องราวที่เขาหยิบเอามาเล่าอะค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าโดนัทว่าความ โดนัทว่ามันโชคดีมากเลยที่ตอนนี้อุตสาหกรรมมันเปิดรับความหลากหลายแบบสุดๆไปเลยค่ะซึ่งจริงๆคนที่ได้ผลประโยชน์ที่สุดก็คือผู้ชม
จริงๆผลที่มันตามมาจากการที่หนังไทยประสบความสำเร็จในฐานะคนทำงานเบื้องหลังเองได้รับอะไรจากตรงนี้ตามมาด้วยอะครับ
ยากจังเลย <laughs> ยากจังเลย
<laughs>
คำถามยากมาก
เหมือนกับเราได้รับอะไรเช่นในมุมมองของเรื่องของวัฒนธรรมของเรามันก็ได้ออกไปถูกเผยแพร่
ว่า ไอ้
อ๋อโอเค
สถานที่ท่องเที่ยวประเทศของเรามันก็ได้ถูกเอาไปประชาสัมพันธ์
คืออย่างตัวโดนัทเองใช่ไหมคะโดนัททำงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังอะทุกครั้งที่โดนัทแบบได้เห็นรายชื่อของคนไทยอะไม่ว่าจะในตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยที่ทำในเมืองไทยหรือหนังฝรั่งที่เข้ามาถ่ายในเมืองไทยแล้วมีทีมงานเป็นคนไทยมีนักแสดงเป็นคนไทยได้เล่นมันรู้สึกภูมิใจค่ะโดนัทรู้สึกว่าประเทศไทยอะเป็นที่พูดถึงแล้วก็ประเทศไทยในหนังภาพยนตร์ใหญ่ๆของต่างประเทศก็จะมีการ mention ถึงประเทศไทย
อืม
บ่อยมากถึงแม้เขาจะมาถ่ายหรือไม่มาถ่ายก็แล้วแต่มันจะมีการถูกพูดถึงเราก็รู้สึกในฐานะคนไทยคนหนึ่งค่ะเราก็ภูมิใจดีใจ
อืม
ในโซนเอเชียเองเราก็เหมือนเป็น hub เหมือนตอนนี้เราก็เป็น hub ให้กับคนเบื้องหลังที่จะมาถ่ายหนังถ่ายอะไรเหมือนกันด้วยใช่ไหมคะทั้งบุคลากรสถานที่หรือว่าอะไรต่าง
คือเมืองไทยผมว่าเป็น hub ผมว่าเป็น destination ที่ ค่อนข้างที่จะ เหมาะกับการถ่ายทำนะครับในเรื่องของproduction crew ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ location ของเรานะครับมีความหลากหลายมีทั้งทะเลน้ำตกมีเยอะ นะครับแล้วก็อันที่3นักแสดงนะครับที่สามารถที่จะ support เขาได้ค่อนข้างดีในบทบาทที่เขาอยากจะให้เป็นคนไทยบ้างนะฮะ แล้วก็อันที่4นี่ผมว่าคนไทยทุกคนนะครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ welcome ทุกคนหรือเข้ากับทุกคนได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันที่5ผมว่าเรื่องของอาหารและวัฒนธรรมของไทยนะฮะไอ้เนี่ยใครเข้ามาผมว่าก็หลงรักเมืองไทยอันนี้คือสิ่งที่เรานำเสนอได้ค่อนข้างดีครับ
ๆตรงนี้จะส่งผลให้หนังไทยของเราเหมือน อัปเดต
ผมยกตัวอย่าง เรื่องหลานม่าแล้วกันนะครับว่าทำไมหลานม่าถึงไป connect กับทุกคนได้ นะฮะผมว่าหลานม่าเนี่ยคือทุกคนเนี่ยอาจจะ มีความทรงจำกับญาติผู้ใหญ่ ไม่ว่าโดยสายเลือดตรงหรือว่าไม่ตรงก็แล้วแต่มีครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยฮะทุกคนเวลามีเรื่องพวกนี้มันมักจะหวนย้อนถึงอดีตที่มีความผูกพันเรื่องพวกนี้นะครับมีแม่ อยู่ที่บ้านแม่เคย ประสบเรื่องครอบครัวแบบนี้พ่อเคยเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยผมว่าพวกนี้มันสามารถที่จะ relate กับสิ่งที่มันใกล้ตัวทุกคนได้ นะฮะแล้วก็พอดี มีเพื่อน คนหนึ่งสิงคโปร์เขาก็มาถามผมว่า เขาเพิ่งรู้ว่าเมืองไทยเหมือนเขาในเรื่องของอาม่าบอก
วัฒนธรรม
เหรอ เรา ก็ตกใจว่าทำไมเขาคิดว่ามันมีความต่างนี้แต่พอตรงนี้มันเป็นความเชื่อม
ใช่
นะฮะของ วัฒนธรรมแล้วกันบางทีเราคิดว่ามันต่างแต่จริงๆมันใกล้กันมากเลยฮะ นะครับรวมทั้งฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเองเหมือนกันเขาดูเรื่องนี้เขาก็ซึ้งเขาก็ร้องไห้เขาก็มากอดอาม่าที่เขาไปโรดโชว์หลายๆที่อย่างเงี้ยฮะ อันนี้ฮะผมว่ามันเป็นการ นำเสนออะไรที่เชื่อมในเรื่องของบางอย่างที่มันมีเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่คนละที่แค่นั้นเองครับ
พี่โดค่ะขออัปเดตนิดนึง สาธุสองที่กำลังจะ
เอาความพี่หว่องเลย
ใช่
ฮะโทษนะครับ
มันเกี่ยวกับวงการด้วย
อ๋อ
ใช่คล้ายๆกัน
เหมือนตอนเหมือนข่าว
พูดไม่ได้อะ ยังตอบไม่ได้ เขายังไม่ให้พูด
เรา
แต่เหมือนตอนนี้
จะได้เห็นการสะท้อน
จากข่าวหรือจากอะไรต่างๆเขาบอกว่าสาธุ in real life อะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากให้ติดตามค่ะไม่นานเกินไปนี้
มันจะสะท้อนกับเหตุการณ์ใกล้เคียงที่เพิ่งผ่านมา
<laughs>
ต้องรอติดตาม
ว่าคนบอกว่าเหมือนแบบเหมือนคนที่ทำจะแบบรู้เรื่องจริง
ไม่บอกหรอกเอาจริงไม่บอกไม่ได้
เออ ไม่เป็นไร
รอติดตามค่ะไม่นานไม่นานเกินรอใช่ใช่ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ
เดี๋ยว เราคุยกันสุพรรณหงส์ดีกว่า <laughs> ฮะ
ค่ะ
ฮะ
พี่หว่องฝากสุพรรณหงส์หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วสุพรรณหงส์ครั้งที่33ค่ะ
ครับ
จะจัดขึ้นวันไหนยังไงสามารถรับชมได้เมื่อไหร่
ก็ วันที่14กันยานะครับที่ วันแบงคอกนะครับก็ติดตามได้ที่ช่องอมรินทร์นะครับทีวี นะฮะก็ แฟนหนังไทยทุกท่านนะครับก็ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ นะครับว่าหนังเรื่องไหนจะถูกใจไม่ถูกใจท่านก็ติดตามชม14กันยานี้ครับครับผม
โหวตได้ด้วย
โหวตได้ด้วยฮะใครเข้าไปในเพจของ สมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาตินะครับก็เข้าไปสแกน QR code ก็โหวตนะท่านชอบเรื่องไหนก็โหวตเลย
ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง
ครับ วันที่9กันยาครับ